โอ้ย
ตัวผู้ด้วย
ใช่
ใช่ป่ะ
อุ้ยแก้วอุ้ย
ตาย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 
อุ้ยไม่เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่กัดแก้วเห็นไหมครับผม
เป็นการได้ยังไงอะ
เขาไม่กัดจริงๆแก้วเห็นไหมเขาซน ใช่
ไม่การจริงๆเหรอเนี่ย
พี่จ๋านี่เขาเชื่อจริงๆนะพี่
ไม่การจริงๆเหรอ
อ่ะเราแก้วมาดิแก้วมาดิ
เชื่อได้ปะล่ะ
จริงๆแก้ว
ไม่การนะ
จริงๆ เขาไม่กัดจริงๆครับผมจริงๆจริงๆอยากจะบอกกับแก้วว่าพี่ตั๊กได้ซื้อหมาตัวใหม่มาเลี้ยงอีกหนึ่งตัว
เลี้ยงไหวเหรอ
ไหวสิใช่
ไหวไหมถามพี่ป่ะ
ไหวไหมครับผม ไหวไหมครับผม
มีปัญหาเพื่อน
จะไปหาเพื่อน
ไม่ได้ไปหา
อ๋อปัญหาเพิ่ม
ไปหาเพื่อนประหารประหาร
ปัญหาเพิ่ม
ไปหาเพื่อน
อ่าได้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 เราก็ต้องพาเขาออกไปเที่ยวด้วยนะครับผมได้ไหมครับ
อ่า เอาไปได้ถ้ามีเวลาเยอะพี่ก็พาไปเวลาฝนตกนี่ซื้อผ้าก็เยอะอะไรก็เยอะออกไปก็ไม่ได้ใช่ไหมสนามหญ้าก็ต้องดูถ้าไม่ดูว่าหญ้าตาย
อ่าอ่าอ่า อ่า
อุ้ยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ใช่ไหม
ฝากดูแลเขาด้วยนะครับแก้วเนี่ย
อุ้ยสิงโต
โอ้โห แก้วเขาวิ่งเก่งมากเลยอ่ะแก้ว
ไว้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่ใช่หมาสิงโตแล้วจะเลี้ยงจริงๆเหรอ
ไปจากแก้วจ๋า
คะ
เราเอาไปหาเขากันดีกว่า ฮะ
กลัว
อุ้ย
ตัวผู้ด้วย
ใช่ อุ้ยแก้วอุ้ย
ตาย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 
อุ้ยไม่เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่กัดแก้วเห็นไหมครับผม
เป็นการได้ยังไงอะ
เขาไม่กัดจริงๆแก้วเห็นไหมเขาซนพี่จ๋านี่เขาเชื่อจริงๆนะพี่
ไม่การจริงๆเหรอ
เออเห็นไหม
เชื่อเชื่ออะไรนะเนี่ย
เห็นไหมครับผม
ชื่ออะไรครับ
โอ้ย อ่านี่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 เขาชื่ออะไรครับผม
ชื่อนำโชคครับ
ฮะอะไรนะครับ
ชื่อนำโชคครับ
นำโชคใช่ไหมครับผมนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนะโอ้ย ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ คุณพี่จ๋า
ครับผม
สาเหตุที่มันไม่ดุเนี่ยเพราะว่าเราเองก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับผม
อ่าพวกนี้เราที่คนเลี้ยงฝึกเลย ถ้าเราเลี้ยงเขาไม่ดุเขาก็ไม่ดุเพราะว่าพวกเนี้ยสัญชาตญาณการล่าไม่มีแล้ว
จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงสิงโตอะฮะจากอะไรครับผม
ปกติผมทำฟาร์มพวกนกแก้วมาคออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่าพอ เราไปเห็นของบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เลยศึกษาว่าเขาเลี้ยงได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นพี่เขาก็ แบ่งให้มาหนึ่งตัวครับ
ก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างใช่ไหมครับผม
ไม่ ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้อยู่ในบัญชีไซเตสสองไม่ผิดกฎหมายในไทยแต่การที่จะขอเลี้ยง
อ๋อเหรอ เป็นความรู้ใหม่เลย
บ้านเราต้องมีพื้นที่ต้องมีความพร้อมหลายด้านครับ ก็
อ๋อ
ถ้าในแหล่งชุมอ่าในแหล่งชุมชนเลี้ยงไม่ได้ครับเพราะว่าโตขึ้นน้องมีเสียงคำรามเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียนอะไรพวกเนี้ย
ถึงจะไปขอเลี้ยงได้ใช่ไหมครับผม โอเค
ต้องมีสถานที่หรือกรงรองรับตอนโตก็
อาหารการกินนะครับพี่ เขากินอะไรอ่ะ
อ่าพวกนี้กินน้อย
เขากินแขนพี่ป่ะ
อ่าไม่กินเนี่ย
อ๋อไม่นะ
พวกนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะกินแค่วันละมื้อ
<laughs> หยอกหยอก อ๋อเหรอฮะเขากินอะไรอ่ะพี่
อ่า เจ็ดวันก็จะกินแค่หกวันมื้อเย็นวันเดียว
เดี๋ยวนะ เจ็ดวันจะกินแค่หกวัน
หกวันวันที่เจ็ดพักท้องแล้วก็ขี้
เขากินอะไรอ่ะ อ๋อเหรอครับเขากินอะไรพี่
อันนี้ก็จะกินเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ฝากสำหรับทุกคนถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์พวกนี้ต้องมีความพร้อมหลายๆด้านก็คือไหนจะเรื่องทุนทรัพย์ค่าเลี้ยงดูเขาต้องมีพื้นที่รองรับอย่างพวกกรงหรือไม่ก็ อาณาเขตที่กว้างๆให้เขาอยู่เราเลี้ยงแล้วเราไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้
อ๋อ
น้องจะล่าไม่ได้แล้วน้องจะอดตายในที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเลี้ยงก็ต้องตัดสินใจให้ดีครับเราต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาจนตายเลย
อ๋อ คุณพี่โยจ๋าวันนี้นะฮะขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับผม ได้ความรู้นะฮะมากมายเลยนะครับคุณพี่ขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับ
นี่นำโชคขอบคุณนะที่แวะมาเที่ยวที่บ้านในวันนี้ สิงโตนำโชค <laughs> อยู่ต่อเลยได้ ไม่ใช่แล้วลองเพี้ยนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันคอยนี่ สิงโตตัวนี้นะฮะเป็นสิงโตที่สะอาดสะอ้านจริงๆนะครับผมเนื้อตัวของมันนะครับหอมจริงๆนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมปากของสิงโตนะฮะก็มีฟันที่สะอาดสะอ้านนะฮะผมปากเข้าไปใกล้นะแต่ผมได้กลิ่นปากของสิงโตอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรพี่
อ้าวผู้ใหญ่ใจดีของเราครับนี่ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะครับผมยาสีฟันนะฮะที่มีมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับมีส่วนผสมของสมุนไพรห้าชนิดได้แก่การพลูพิมเสนการบูนเกลือและสะระแหน่เลยนะครับใช้นิดเดียวก็ช่วยให้ฟันสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นระงับกลิ่นปากและยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียอีกด้วยนะครับช่วยให้เหงือกและฟันรักกันดีมีสองสูตรให้เลือกใช้ด้วยนะครับทั้งสูตรเอ็กตร้าและก็สูตรดั้งเดิมนะฮะขนาดปกติหนึ่งร้อยกรัมนะครับและยังมีขนาดพกพาอีกด้วยนะครับฟันขาวหอมสะอาดสดชื่น